ผมต้องพิการไปตลอดชีวิต ต้องอยู่แบบนี้ไปจนพูดง่ายๆคืออยู่พิการไปจนตาย
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา ขณะที่นายอัสนีเนสแหละ อายุ สี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งทับสอง หมู่ที่ เจ็ด บ้านทุ่งไม้ด้วน ตำบลปะดังเบซา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ขับรถกระบะ สี่ ประตู ยี่ห้อฟอร์ดสีดำ หมายเลขทะเบียน ขอพอแปดศูนย์แปดหนึ่ง สงขลา กลับจากไปดูไม้ยาง พร้อมด้วยน้องชายและลูกน้องอีกคน ระหว่างเส้นทางสายหลักที่มักจะถูกใช้ในการลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมาย บริเวณบ้านวังเปลว หมู่ แปด ตำบลปะดังเบซา พบกับกลุ่มชายฉกรรจ์ สามถึงสี่ คน ยืนอยู่กลางถนน โดยหนึ่งในนั้นได้ตะโกนให้หยุดรถ พร้อมถืออาวุธปืนชนิดลูกโม่เล็งมาที่ตนเอง พร้อมสั่งให้ลงมาจากรถ เพื่อตรวจค้น โดยบอกว่าไม่หยุดจะยิง ตนเองเลยหยุดรถ พร้อมทั้งลดกระจกลงทั้งสี่บาน เพื่อจะให้ดูว่าไม่มีอะไร แต่ชายดังกล่าว พยายามดึงกุญแจรถ และกระชากคอเสื้อตน ลดเบรกลงทำให้รถเคลื่อนไปข้างหน้า หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด ตนเองคิดว่าจะถูกยิงแน่ เลยเหยียบคันเร่งขับหลบหนี แต่ถูกเหล็กสำหรับวางดักล้อรถ จนทำให้รถเสียหลักพลิกตกคู ขณะที่ตนเองพยายามออกมาจากรถ เพื่อวิ่งจะไปขึ้นรถอีกคัน ก็เห็นว่ามีชายถือปืนวิ่งตรงมา และคว้ากระเป๋ากางเกงตนเองไว้ได้ และพยายามจับกุมจนตนเองถูกกดคว่ำหน้า จากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด กระสุนโดนตนเอง พร้อมกับได้ยินเสียงพูดเป็นภาษาใต้ ตายซะเถอะมึง ก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
แล้วทีนี้คนที่ว่าถือปืนจ่อผมอยู่ เขาพยายามจะเปิดรถผม จะเปิดรถผม แล้วก็พยายามจะดึงกุญแจรถผม แล้วทีนี้เขาพยายามจะดึงกุญแจรถผม แล้วทีนี้พอเขาจะพยายามดึงกุญแจรถผมผมไม่ให้เขาก็พยายามจะกระชากคอเสื้อผมผมก็เลยปล่อยเบรกรถแล้วรถมันก็ค่อยๆไหลไป ไหลไปไปช้าๆพอรถไหลได้ประมาณสักนิดนึงอะนะไม่ไกล พอรถไหลปุ๊บเขาก็ยิงเลยอะเขาก็ยิงใส่มาที่ผมได้ยินเสียงปืนนะไม่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาสามนัด
ตอนนั้นเราเราทราบไหมว่ารถว่าว่าโดนยิงตรงไหนฮะ
ส ผมไม่ทราบว่าว่ารถโดนยิงตรงไหนตอนนั้น แล้วเสร็จแล้วพอว่าผมได้ยินเสียงปืนยิง เสียงปืนดังขึ้นใช่ไหมผมก็รู้ว่าผมต้องโดนยิงแน่นอนแล้ว ผมก็เร่งเครื่อง เร่งเครื่อง เร่งเครื่องมาข้างหน้าปั๊บพอมาข้างหน้าก็เจอเหล็ก ที่ขวางอยู่ที่ข้าง ที่ที่กลางถนนนะ ผมก็หลีกเหล็กตัวนั้นนะครับทำให้รถผมก็เสียหลักพลิกลงคลองตรงนั้นไปแล้วหลังจากนั้น ผมก็พยายามจะ ลุกเปิดประตูรถแล้วก็ลุก ออกจากรถคือออกจากรถได้ได้นะตอนนั้นก็คือไปเปิดเปิดประตูดันประตูขึ้นมาส่วนเพื่อนอีกคนนึงลูกน้องอีกคนนึงอ่ะ ก็ ออกมาก่อนแล้วผมก็ออกมาทีหลัง ออกมาทีหลังปั๊บ เขาอีกคนนึงก็กระโดดข้ามไปอยู่อีกขึ้นบนถนน แต่ผมก็กระโดดขึ้นมาบนสวนยาง สวนยางแล้วก็ผมหันกลับไปเห็นไอ้คนที่ว่าเอาปืนจ่อผมเมื่อกี้ วิ่งถือปืนไล่มา ไล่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 วิ่งวิ่งมาหาผมอ่ะ ผมก็กระโดด ข้ามคลองมาอีก ขึ้นมาบนถนน เพื่อที่จะมาขึ้นรถอีกคันหนึ่งของน้องชาย
ณตอนนั้นทำไมเราต้องต้องวิ่งหลบหนี
เพราะผมโดนยิงโดนไล่ยิงนะครับ
อ๋อ
บอกกลัวว่ากลัวกลัวคือว่าคนมันเคยมีเรื่องกันมาก่อน
อ๋อครับ
ผมว่าต้อง มีปัญหาเรื่องนั้นแน่นอนที่ว่าผมโดนไล่ยิงอ่ะ
ก็คือหมายถึงคนที่ไล่ยิงเราเรารู้จัก
ผมไม่รู้จักตอนนั้นแต่ว่าคือว่าเป็นกลุ่มของ
อ๋อ
คนที่ว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนเพราะว่าเขาเขามาด้วยวันนั้นก็มาด้วยกัน
อ๋อ อ๋อครับ แล้วตอนที่ว่าโดนยิงนี้ มันเกิดอะไรขึ้นยังไง
ก็ผมก็พยายามจะมาขึ้นรถของ น้องชาย ในจังหวะนั้นน่ะเขาก็ตามมาไล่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 มาทันใช่ไหมฮะเขาก็กระชากผมลงจากรถผมกำลังจะขึ้นรถแล้วเนี่ย เขาก็ไป คว้าติดตรงไอ้ตรงไอ้ กระเป๋าหลังกางเกงยีนของผมนะ แล้วทีนี้พอก็กระชากผมลงมาจากรถปั๊บปุ๊บ ทีนี้เนี่ยเขาก็ พยายามจะ ล็อกตัวผมอะ พยายามจะกดตัวผม ผมก็พยายามจะ คือว่าผมไม่ได้ไม่ได้ขัดขืนอะไรมากมายนะแค่คือว่าปกป้องนิดหน่อยอะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็ จับผมกดลง จับผมกดลงแล้วเขาก็ใช้ปืนยิงเสียงปืนดังขึ้นมาเขาก็ ยิงยิงผมอะจากด้านหลัง ในขณะที่ผมนอน คว่ำหน้าอยู่กับพื้นแล้วเขาก็กด กดลงปะผมลงคว่ำหน้า แล้วเขาก็ยิง แล้วยิงเขาก็พูด ซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตายได้ตามึงอะไรแบบเนี้ยครับ
ทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ประมาณ ยี่สิบ วัน แล้วกลับมาพักฟื้นที่บ้านอีก หก เดือน หลังจากนั้นไปรักษาต่อในเรือนจำ เนื่องจากมีคดีค้างเก่า โดยเพิ่งกลับออกมารักษาตัวที่บ้านอีกครั้งเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งสภาพร่างกายท่อนล่างไม่สามารถขยับได้ ขาลีบไม่มีแรง ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง มีเพียงน้องชายและญาติที่ช่วยดูแล อาบน้ำ ป้อนข้าว เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ ส่วนภรรยาหลังจากที่ตนเองประสบเคราะห์ร้ายก็ได้ทิ้งไป จากวันนั้นถึงวันนี้ในส่วนของคดีความกลับไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด แม้ว่าทางน้องชายและญาติญาติได้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมจากพันตำรวจเอกพงษ์พันธ์แสงสง่าผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรปาดังเบซาร์ในขณะนั้น เพื่อให้สอบสวนคดีอย่างโปร่งใสในข้อกล่าวหาร่วมกันพยายามฆ่า เนื่องจากผู้ที่ลงมือเป็นกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่ที่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน นายอัสนีและญาติได้แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนในความผิดฐานร่วมกันพยายามฆ่า คดีอาญาที่ เก้าสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงบันทึกประจำวันข้อ สาม ลงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่จนถึงปัจจุบันกว่า สาม ปีกลับไม่มีความคืบหน้า แม้ทางน้องชายจะเคยทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมหลายที่ ทั้งตำรวจ ศูนย์ดำรงธรรม เป็นต้น มีเพียงหนังสือตอบรับมาเพียงว่า มีการขอขยายระยะเวลาการตรวจสอบข้อเท็จจริงออกไปอีก จากตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเท่านั้น ตั้งแต่เกิดเหตุรักษาตัวจนถึงปัจจุบัน ไม่เคยมีหน่วยงานไหนมาเยี่ยม หรือดูแลเยียวยาใดๆ มีเพียงพี่น้อง ญาติ และเพื่อนเท่านั้น จึงอยากให้สื่อช่วยนำเสนอออกไป ตนเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหน ถึงตอนนี้หมอที่ทำการรักษาแจ้งว่าตนเองต้องกลายเป็นคนพิการไปจนตาย ไม่มีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมได้อีก ซึ่งข่าวก่อนหน้านี้ที่ออกไปว่าเป็นเหตุปืนลั่น อยากถามว่าหากเป็นกรณีปืนลั่น คือไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยใช่ไหม
ในกรณีเขาให้ เขาออกสื่อให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าปืนลั่น ครับ ปืนลั่นในกรณีว่าปืนลั่น ปืนลั่นใส่คน แล้วไม่ต้องรับผิดชอบอะครับ
เหตุการณ์นี้จะมีความคืบหน้าเป็นอย่างไร คนที่ทำความผิดจะถูกลงโทษหรือไม่ คงต้องติดตามกันต่อไป ทั้งนี้นายอัสนีและญาติญาติยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการร้องขอความเป็นธรรมกับหน่วยงานที่รับผิดชอบ แม้แทบจะมองไม่เห็นความหวัง ทีมข่าว เจ็ดสิบเจ็ด ข่าวเด็ด สงขลารายงาน